โอ้ความห่วงมันบังหาเรื่อง ผมยังห้าเรื่อง ป่าเหมือนก็ดีก็ดีป่าว่า แต่ ไอ้ป่าของดี
ไงแพท นี่ครับแดงปลาวัดครับแดงปลาวัด
แดงไปดิ
นี่แดงปลาวัดครับ นะครับ
เอ็กเฮล
อันนี้เสียเอ็กครับเสียเอ็กบ้านดอนครับ
เอ็กคุณเฮล
เอ็กพุดเฮลพุดมันยกทิ้งไม่โทรตาม
นะครับดูครับ สะพาน5นะครับ
อุ้ย
ดอนยายหอม
โอ้ที่แดงยิงโคตรผิว
นี่ครับ เด็กปั้นครับเด็กปั้นครับ เด็กส่งยางครับอันนี้เด็กส่งยาง หลายคนนะครับ ที่บ้านช่างเจี๊ยบนะครับช่างเจี๊ยบปืนยิงปลานะครับ คลองหน้าบ้านเขาครับ ว่าไงครับแดงปลาวัดครับ
ดีครับปลาเยอะครับ
โอเคครับ
มาได้เลยครับตอนนี้ครับกำลังขึ้นเลยครับ
โบมโบม โบมดูลูกพี่มึงโบม
มาเลยบูมบูมน้องรักไอ้หลานรักไอ้น้องรักมานี่เลย
โบม
ปลาไปกับมือกัด
นะครับ
หลายต้นเลยตรงนี้
อันนี้มดเอ็กขุดแห้วนะครับนี่ครับ นะครับ
เต็มกระสอบแล้วครับ
ครับ ก็เยอะนะครับ แต่มันอยู่ในร่องเขาครับไกลครับขึ้นเต็มเลยครับ
หมด เต็มเลยทีนี้ แดงบ่อยเฝ้าเลยตายเลย
นี่ครับ
ตายแพ็กไม่จ้าตายเลย
ข่าวโค้งเลย
ปลาก็ไม่ได้
มันข่าวโค้งเลยไฮเอ็กซ์เอ็กซ์ดูดิใส่ดำใส่
มีไม่ชุก
ไอ้เอ็กมัวเลยโหปลากำลังมาเอาไปด้วยแฮกตามที่ไปไม่ได้
ไก่ครับปลานู่นครับอยู่นู่นครับแต่ตัวไซส์ไม่ใหญ่นะครับ
ใหญ่ก็มี
ประมาณ3ตัวโล4ตัวโลครับ
4 ตัวโลนี่ครับได้2 ตัวนะครับตายเลย
นี่ยังดู
3 นิ้วครับ
นะครับ
ไปดูครับ
สี่แฮก
ให้ปลาดูครับเดี๋ยว
เดี๋ยวทำนี้ครับ
โอ้ย
ไอ้แผงกันเท่าไหร่แต่คนนี้แต่คนนี้
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
นะครับโอ้โหโอ้โห นี่เอ็กสายแห้วนะครับยังได้ครับเอ็กสายแห้วครับ
ไม่ได้ครับพอได้ครับ
มาครับ ตาติ๊กตาเต้ยมาครับมาครับเร็วๆครับ
พี่แบงค์ชวนปฏิกาเต้
เร็วๆครับตาติ๊กตาเต้ยครับ
เดี๋ยวเขามาครับ
ดีฟืนดิ
เดี๋ยวเขามาโอ้
วัยรุ่นสร้างตัวครับที่บ้านช่างเจี๊ยบครับ ช่างเจี๊ยบปืนยิงปลาครับหน้าบ้านเขาเลยครับ
ดูดิ
สะพาน5ดอนยายหอมครับ
เดี๋ยวมาเต็มหมดเลยแบงค์
นี่ดูตัวนี้เอ๊ะตายเอ๊ะ
นี่ ดูอะไรอย่างเงี้ย
เอาห่วงบอกเอาห่วง
เดี๋ยวไปใครยิง
ไม่ครับไม่ครับวันนี้หยุดงานครับหยุดงานครับพี่เต้ยครับนู่นครับยิง กุ้งกุ้งมากุ้ง
โอ้ยยิงรู้ทีละตัวทีละตัวยิงนี้อาบที่ไป
นาอ้วนมาเลยครับนะพรุ่งนี้น่าจะมีครับน้ำมันเสียครับ อันนี้เด็กปั้นผมเองครับนี่ครับ
นี่ผู้หญิงนะ
ลงทุนเลยครับซื้อปืนเจ็กหนุนให้เลยครับนี่ครับ
นี่ยิงนั่น
นี่เราจะปล่อยฟ้ามาเลย
ครั้งแรกในชีวิตปืนศูนย์ กุ้งกุ้งมาเลยกุ้ง
มันก็เมาลูก
เร็ว
รอกันมาเต็มหมดที่บ้าน
เอาใหญ่แล้ว
เอกโดนมาเมื่อกี้
ไม่โดน
นะพี่แดงรอกันมาเต็มหมด ไอ้แดงรอกันมาเต็ม
ไหลสดด้วย
นี่สายซุ่มอีกคนนะครับม้ามืดนะครับสายซุ่มครับนะครับนะครับ
ป่าลอยอยู่สองร้องไอ้สัตว์ อะไรมึง
มันตื่น คนไม่รู้ตื่นเต้นดิ
โอ้โห
แรงยิงนี่ยิงไอ้ลงนี่ไงไหลสดโทรเป็นพระเอกไปทุกไม่ทุกก็ไม่รู้หรอก
โอเคครับผมยิงปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวไงก็ ทักว่าถามได้ครับว่าอยู่ตรงไหนครับ
ลุงหาเรื่องครับ
โอเคนะครับ
เอาทีเนี้ยพี่แดงยังนะเนี่ยชุดเล็กยังไงเนี่ยข้ามตัวนะ
เดี๋ยวให้พี่เอ็กซ์ยิงนะครับพี่เอ็กซ์
นะครับยิงไม่เขาใหญ่ครับรอยใหญ่ก่อน
พี่ติ๊กเขาให้ยิงท้อแป๊บอะ ท้ออะ
ไม่เหลือครับ
นะครับ กุ้งเร็วกุ้ง
ตรงเลย
เลยครับผมยิงก่อนนะครับ
ร้องเลย โอ้ร้องเพียบกูโอ้ร้องมันว่าฟังกวงฟังกู
อ๋อมันใหญ่รถจะฟาด ยิงทีละจะ3 ตัวนะ